สวัสดีค่ะพี่น้อง อีสานหาแนวกินค่ะ มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมากินซั่วข้าวปุ้นค่ะ ใส่น้ำปลาร้า ปลาร้าเฮาก็ต้มไว้แล้วค่ะ ต้มน้ำปลาร้าไว้แล้ว อยากได้จั่งใดเฮาปรุงเอาเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตักน้ำปลาร้าหวดจักบาดก่อนค่ะ บ่ต้องตำเครื่องยากค่ะ บ่เฮ็ดแบบน้ำข้น บ่เฮ็ดน้ำข้นน้ำกะทิค่ะ มื้อนี้เฮาสิโซ้ยข้าวปุ้นค่ะ บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง คิดอยาก คันบ่พอพริกสดมาใส่กินกับอีกค่ะ ไปบัดนี้พี่น้อง แซ่บๆ จวดๆ ค่ะ กับผักหลายๆ มาเด้อบัดนี้พี่น้อง แล้วแล้วค่ะ มาจวดหลังบ้านค่ะมื้อนี้ เสียงรถแน่งอยู่หน้าบ้าน เดี๋ยวอีสานหาแนวกิน หักใส่กันค่ะ หักบักถั่ว ถั่วหลายๆ ค่ะ แซ่บๆ เอาบัดนี้พี่น้อง แล้วแล้ว จวดนำกันค่ะ กินอยู่หลังบ้าน ทางหน้าบ้านรถหลายหลาย บ่ต้องเฮ็ดน้ำยากพี่น้องเอ้ย บ่ได้ปรุงหยังอีกค่ะ บ่ได้ปรุงหยังอีก เรียบร้อยแล้ว ขอใส่มือจักบาดกันเด้อพี่น้อง ขอใส่มือจักบาดกันค่ะ มันค่อยคัก คักอีหลีค่ะ ใส่มือ แมงหยังนำมาเนาะบัดนี้ ใส่ซ้อนนี่บ่คัก กระแตกระจ่อนค่ะ บรรยากาศอยู่หลังบ้านค่ะ มาแต่ไสอีกเนาะ แมงวันเนาะ นำมาก็เป็น แมงวันก็ถืกกลิ่นปลาแดก บ่ได้กิน ลืมกิน เบิดแล้วบัดนี้พี่น้อง เบิดแล้วค่ะ คลิปนี้ลาพี่น้องไว้เท่านี้เด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ